สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ มาขอท่านอาจารย์นะครับถ่ายคลิปนะครับอาจารย์
เอาเลยครับเอาเลย
ต้นพญากาสักครับ มาขอแบ่งนู้นต้นโตมากเลยเพื่อนๆดู
ตัว
นี่นะครับ
ตัวก็ยาวไปยากเอาต้นนี้
ครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ตามความเชื่อโบราณนี่นะครับ เหนียวอยู่ยงคงกระพันเป็นเลิศครับพญากาสักนะครับนี่ เราก็เพิ่งศึกษานะครับ เห็นปั๊บก็อยาก สะสมสายพันธุ์ไปปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ
พยากาสัก
ขออนุญาตคุณนะครับ
ครับครับคุณเลยคุณเลยครับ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 คุณเลย
ขอบคุณครับ แบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันเลย ปลูกง่ายไม่ตายง่ายหรอก
อ๋อครับ ลึกไหมครับอันนี้
คงจะลึกหน่อยแหละ
ครับ
ไม่ได้ปลูกแล้วมันงอกเองนะนี่
อ๋อครับ
ปลูกต้นแรก
อันนี้คือต้นแรกเลยครับ
ต้นแรก